ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อรณสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องสมณะไม่เป็นข้าศึกกับใครๆ ข้อความในพระสูตรมีว่าเทวดาทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าคนเหล่าไหนไม่เป็นข้าศึกในโลกนี้พรหมจรรย์ที่อยู่จบแล้วของคนไหน ไม่เสื่อม คนเหล่าไหนกำหนดรู้ความอยากได้ในโลกนี้ ความเป็นไทยย่อมมีแก่คนเหล่าไหนทุกเมื่อ มารดาและบิดาหรือพี่น้องไหว้บุคคลนั้นผู้ตั้งมั่นในศีลคือใครเล่า กษัตริย์ทั้งหลายอภิวาทใครในโลกนี้แม้จะมีชาติต่ำ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า สมณะทั้งหลายในธรรมวินัยไม่เป็นข้าศึกในโลกนี้พรหมจรรย์ที่อยู่จบแล้วของสมณะทั้งหลายย่อมไม่เสื่อมสมณะทั้งหลายย่อมกำหนดรู้ความอยากได้ ความเป็นไทยย่อมมีแก่สมณะทั้งหลายทุกเมื่อมารดาและบิดาหรือพี่น้องไหว้บุคคลผู้ตั้งอยู่ในศีลคือสมณะ กษัตริย์ทั้งหลายอภิวาทสมณะในโลกนี้ผู้มีชาติตามข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสาขาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่81หน้าที่86อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและได้รู้พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อการประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งสืบต่อไปอาตมาภาพขออนุญาตญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทินเจริญพร